Health Pill หนุนนอนผ่อนคลาย หลับสบายได้สุขภาพ
เฮลการ์ดสเปรย์ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติมากกว่า ยี่สิบห้า ชนิด เอ เอส ที วี จะจำหน่าย
กระบวนการปฏิรูปประเทศไทยที่เริ่มจากประชาชนฐานราก ระดมความคิดเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมกันกำหนดเป็นนโยบายและความเป็นไปของบ้านเมือง ไม่ต้องรอนักการเมืองและผู้มีอำนาจค่ะ
ขณะที่การเมืองในระบบกำลังวุ่นวายอยู่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อต้องการอำนาจแบบเบ็ดเสร็จคุมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการแต่คณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปประเทศไทยซึ่งนำโดยนายแพทย์ประเวศ วะสีก็เดินหน้าขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศไทยโดยให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและความเป็นไปของบ้านเมืองไม่ใช่ให้อยู่ในมือของนักการเมืองเพราะ แปดสิบ ปีของการเมืองไทยได้พิสูจน์แล้วว่าการเมืองข้างบนมีแต่การแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ทะเลาะเบาะแว้งและความรุนแรงฆ่ากัน
กระบวนการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย ไม่ใช่กระบวนการทางการเมืองที่จะไปแยกข้างแยกขั้วอะไร ถ้าเราเผชิญปัญหาที่มันซับซ้อนสิ่งที่ต้องการคือต้องการปัญญามากที่จะเข้าใจมันแล้วมันจะแก้ไขได้อย่างไร ทีนี้ความที่ รัฐของเราทั้งทางการเมืองทั้งทางราชการเนี่ยเป็นระบบอำนาจนะครับจึงแก้ปัญหาที่ยากๆเหล่านี้เรียกว่าไม่ได้เลย จนกระทั่งเกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับเราแก้ปัญหาความรุนแรงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ไหมไม่ได้เลยจนกระทั่งเกิด คำพูดที่ว่ารัฐล้มเหลวหรือว่า failed state
โครงสร้างข้างบนเป็นเรื่องของอำนาจยิ่งมีอำนาจมากก็ยิ่งขัดแย้งทะเลาะกันข้างบนจึงสร้างความถูกต้องไม่ได้ขณะที่ข้างล่างเป็นเรื่องของความจริงของชีวิตความถูกต้องยิ่งทำก็ยิ่งสมานฉันท์รักกัน
การปฏิรูปประเทศเนี่ย คือเราไปทำให้ข้างล่างเนี่ยแข็งแรงนะครับ ชุมชนจัดการตัวเอง ท้องถิ่นจัดการตัวเองจังหวัดจัดการตัวเอง ที่เรียกว่าประชาชนเป็นผู้ปฏิรูปเพราะฉะนั้นกระบวนการปฏิรูปเนี่ยคือกระบวนการที่ดึงคนทุกภาคส่วนเข้ามาไม่มีใครสามารถปฏิรูปได้นะครับจะเป็นนักการเมืองคนใดก็ปฏิรูปไม่ได้นะครับคุณอนันต์ก็ปฏิรูปไม่ได้หมอประเวศก็ปฏิรูปไม่ได้แต่ประชาชนเป็นผู้ปฏิรูปนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวข้างล่างนี้มาก ที่อำนาจเจริญเนี่ย คนมาร่วมกันสร้างธรรมนูญของการปฏิรูปของจังหวัดอำนาจเจริญ หมื่นสองพัน คน มาจากทุกตำบล
ที่ผ่านมาเราเคยแต่สร้างประชาธิปไตยจากด้านบน เหมือนกับการสร้างเจดีย์จากยอด ซึ่งไม่มีวันทำสำเร็จ ร้อยปีมาแล้วก็ยังปฏิรูปประเทศไม่ได้ ต้องกลับใหม่ สร้างประชาธิปไตยจากฐานรากให้แข็งแรง
ประชาธิปไตยชุมชนเนี่ยคนทั้งชุมชนเลยมาร่วมกัน เป็นสภาประชาชนหรือสภาชุมชนมีสภาผู้นำชุมชนช่วยกันสำรวจชุมชนช่วยกันทำแผนชุมชนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดนะครับเป็นประชาธิปไตยสมานฉันท์เราเคยแต่ประชาธิปไตยข้างบนที่แทบจะฆ่ากันตายนะครับข้างบนเนี่ยเราไม่รู้จักประชาธิปไตยชุมชนซึ่งมันเป็นฐานของประชาธิปไตยเราจะทำแต่ข้างบนเหมือนสร้างพระเจดีย์จากยอดมันไม่สำเร็จ เราพัฒนาประเทศไทยมาร้อยปีเนี่ย คือความพยายามที่จะสร้างพระเจดีย์จากยอดเสร็จแล้วก็พังลงพังลงเพราะมันไม่มีฐานการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยแปลว่าเรากลับรูปประเทศสมัยนะครับไปสร้างฐานของประเทศให้กว้างและแข็งแรง เหมือนฐานพระเจดีย์ว่าพระเจดีย์ต้องสร้างจากฐานนะครับถ้าฐานแข็งแรงแล้วก็จะรองรับพระเจดีย์ข้างบนไว้ให้มั่นคงอันนี้คือแก่นสารของการปฏิรูปนะครับ
กระบวนการสมัชชาปฏิรูปประเทศไทยมีการทำงานมาอย่างหนักเป็นเวลายาวนานกว่าหนึ่งปี ได้กลั่นกรองข้อเสนอจากประชาชนหลายภาคส่วนทั่วประเทศ จนกลายมาเป็นวาระสมัชชาปฏิรูป ตกผลึกได้หกด้านสำคัญได้แก่ ด้านแรงงานเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับแรงงาน ซึ่งขณะนี้มีผู้ใช้แรงงานและเกษตรกรกว่า สี่สิบ ล้านคน ต้องมีเครื่องมือเชิงสถาบัน เช่นเดียวกับภาครัฐและภาคธุรกิจ ด้านเกษตรกรรมสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และให้ความเป็นธรรมแก่เกษตรกร ปฏิรูปโครงสร้างอำนาจ ปรับดุลอำนาจระหว่างรัฐกับท้องถิ่น ปฏิรูปการเมืองสร้างความเข้มแข็งให้กับพลเมือง ให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการเมืองทุกระดับ ลดอำนาจของราชการส่วนกลางลง และให้ความรู้ประชาชนในการปฏิรูปประเทศไทย ปฏิรูปที่ดินเพื่อการบริหารจัดการที่ดินอย่างเป็นระบบ ด้วยการปฏิรูปโครงสร้างกฎหมายที่ดิน ส่งเสริมให้ประชาชนรักษาที่ดินทำกินไว้กับเกษตรกร ปฏิรูปการศึกษาต้องการการคิดใหม่ ทำอย่างไรที่จะให้การศึกษาเป็นเครื่องมือสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศ
กระบวนการปฏิรูปเนี่ยนะครับ เป็นการ เปิดพื้นที่ทางสังคมพื้นที่ทางปัญญาอย่างกว้างขวาง จุดจะไม่ได้อยู่ที่ว่าไปเสนอรัฐบาลแล้วรัฐบาลทำได้ไม่ได้อะไรตรงส่วนใหญ่เขาทำไม่ได้หรอก นะก็เสนอไปอย่างนั้นเอง แต่ว่าจุดใหญ่เนี่ยไปอยู่ที่กระบวนการสร้าง ความเข้าใจและการขับเคลื่อนของผู้คนหมดทุก sector เพราะการนโยบายเนี่ยมันมีการปฏิบัติในหลายระดับด้วยกันแล้วเมื่อมีมติจากสมัชชาแล้วเนี่ย มันเป็นที่อ้างอิงของผู้คนได้คนที่อยากทำเนี่ยเขาอ้างอิงได้เขามีที่อ้างอิงนะครับก็เป็นการขับเคลื่อนในระยะยาว
จุดสำคัญของการปฏิรูปประเทศไม่ได้อยู่ที่เสนอรัฐบาล เพราะเสนอไปก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ แต่อยู่ที่การสร้างความเข้าใจของทุกภาคส่วนในสังคม โดยสื่อมวลชนต้องให้ความร่วมมือและมีความเข้าใจ เพราะเป็นการขับเคลื่อนในระยะยาว ยี่สิบ ปี ซึ่งจะสอดคล้องกับวิกฤตของโลกที่จะมาบรรจบกันพอดี
เพราะฉะนั้นเรา ผมคิดว่าเราต้อง น่าจะหยุดทะเลาะกันผมคิดว่างั้น เพราะตัวอะมีบาเนี่ย เวลาวิกฤตเนี่ยมันจะกระจุกตัวกันเพื่อช่วยกัน นะ ยามวิกฤตเนี่ยต้องต้องต้องช่วยกัน อย่าไปมัวทะเลาะกันอยู่มันแก้ปัญหาไม่ได้นะครับแล้วก็ช่วยกัน ไม่ทอดทิ้งกันแล้วก็ดูว่าจะช่วยกันทำอะไรได้บ้างเพื่อจะเผชิญวิกฤตนะครับต้องเผชิญวิกฤตไปเป็นระยะยาวทีเดียวอย่าไปถอดใจนะครับเพราะมันจะเป็นทั่วโลกทีเดียวนะครับ
การเมืองในระบบไม่สามารถเป็นคำตอบให้กับการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศได้ในขณะนี้ มีแต่ต้องสร้างการเมืองภาคพลเมืองให้เต็มประเทศ ให้ชุมชนท้องถิ่นพึ่งตนเองได้ จึงจะเป็นทางรอดของบ้านเมืองค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ